ผมว่าเอ้ยน่าจะเป็นธง
Hello, hello, anyone here? Hello.
เฮ้ย เมื่อกี้มีจรวดลอยมาจากบนเขาอะ
คำครับบาตา
ยังไง
เอ้ยมีคนยิงมาจากข้างล่าง
โทรหน้าบ้านเลยเหรอ
ธรรมดา
โทรหน้าบ้านเลยเหรอไอซี่บอกโทรทำไม
ไม่
เยอะเยอะ
คนหัวเก่งโอ้ยิง
ทีมหน้าบ้าน
คอมพาวนั้นเยอะ
มาตะอุดแตก
โอ้ธงอยู่นู่นโอ้ what the fuck ไปเรา
I am not a medic.
เนี่ย
I am not a medic.
มันก็ห่างอยู่นะหน้าบ้าน
contact เราหมดแล้ว
ครับ
ผมขอ contact ได้ไหมครับเอา
ยังไม่ถึงด้วย ติดเขา
Wait, wait, wait.
ให้เมียขับรถดีกว่าผมเหมือนแหลกแหลกไงไม่รู้
เล็กเล็ก
แหลก
คำคมครับ
ขอบคุณครับ
ตั้งบอร์ปตายาวิ
<laughs>
ปตายาลิที่บอกกันเลย
โอเคถือออก
ไปนี้ไปไหน